ตลาดเปงจานค่ะพี่น้อง ฝนเยอะอย่าฝ่าวตกเด้อ สวัสดีค่ะสวนป่านันทวันการเกษตรค่ะพี่น้องเมื่อนี้มาเช็คอินอยู่ณจุดผ่อนปลนไทยลาวนะคะ ตลาดเปงจานวันอาทิตย์นะคะพี่น้อง วันอาทิตย์ที่ 11 เดือนกันยายน 2565 พี่น้องฟังคุณกำลังมา ซื้อสิ่งขายของค่ะ เอาของมาแลกเปลี่ยนกันเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนว่าภาวนาคือกันเบิดก็คืออย่าให้ฝนตก ผู้นกคือกันค่ะ บ่อยากให้ฝนตกเนาะเบิ่งทั้งเทิงข้างพุ่นนะคะพี่น้องซาๆแน่เนาะจ้ะ นั่นคือจุดผ่อนปลนพี่น้องฟังทั้งพุ่น ถามฟังมาค้ามาขายคือกันค่ะ หาข้าวหาของ มาแลกเปลี่ยนกันเนาะ มีของหลาย ๆ อย่างค่ะทั้งฟังพุ่นบ่ว่าสิเป็นของกินบ่ว่าสิเป็นของใช้นะคะ มีกระตาที่นั่งเฝ้ากองอยู่นี่คือกระตาติบข้าวหวดชะล่อม มีของกินของใช้พวก อันนั้นค่ะ มากับเรือยาวนะคะ เรือยาวสิติดธงของพี่น้องฝั่งลาว มากันทั้งเด็กเล็กเด็กน้อยค่ะ ตามค่ะ คุณนกสิพามาเบิงตลาดเปงจานนะคะพี่น้อง อัน ค่ะขนข้าวขนของขึ้นมาพี่น้องเห็นบ่ค่ะ อ่อนซ่อนไหมพี่น้อง อากาศก็ดีพร้อมบ่ฮ้อน แล้วก็ฝนบ่ตก กำลังดีค่ะพี่น้องกำลังดี เรือยาวสิขึ้นมานี่ประมาณ ลำละ8 ถึง 10 คนค่ะ คิด นะคะกำลังขึ้นมาพี่น้องกำลังขึ้นมา โอเค เจ้าหน้าที่ก็หลายนะคะ ที่มาดูแลความเรียบร้อย ของกินก็หลายหลาย พี่น้องเอ้ยย่านมื่นคือกันเด้อนี่เด้อกระได <laughs> เห็นแต่เขาเจ้าเมียบไปสองคนสามคนเจ้าของกับสิเมียบคือกัน ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ เบิ่งค่ะ วิวทิวทัศน์รอบๆฝั่งโขงน้ำก็ขึ้นหลายเด้อค่ะพี่น้อง นี่คือจุดท่าข้ามหรือท่าขึ้นของบ้านเปงจานค่ะ เปงจานรัตนวาปี ขออนุญาต พาพี่น้องเที่ยวส้มเด้อค่ะเด้อพี่น้องเจ้าหน้าที่สวัสดีจ้า สวัสดีครับ มีแต่ผู้รอๆ สวัสดีครับ อันนี้พี่น้องทหารเจ้าหน้าที่กองทัพเรือนะคะ มาช่วยดูแล เอายายลี่ ได้หยังเราไปฝนสิตกก่อนเด้อหาซื้อของก่อนเด้อ เป็นยังไงดีบ่
เนาะอ่อน
สะอ่อนเนาะ สะอ่อนเนาะเบิ่งค่ะ
อุ้ยหามากว่าจนมันเป็นยังไง
พี่น้อง หมากกอแม่ซื้อไปเลยบ่ต้องว่าหน่วยน้อยเพราะว่าทั้งเฮาบ่มีกินแล้วแหม
มันอีหยัง
หมากกอ
มันบ่มีระยะให้เดี๋ยวนี้มันตะกี้หน่วยใหญ่ๆ
บ่มีแล้วบ้านเฮาเอ้ยมาแต่ไสเนี่ย
มันแต่น้องเกี้ยวนี่แหละยะ
อ๋อ สะออนแหมเพิ่นมาน่ะ เพิ่นข้ามมาจากจุดพุ่นน่ะยายเห็นบ่พูนบ่ พูนน่ะมองต้นสำสาใหญ่ทั้งพุ่นน่ะค่ะเขาเจ้ายังภาวนาอย่าให้ฝนตกว่าซั่นถ้าฝนตกมันมาบ่ได้เพิ่นก็อยากมาเฮาก็อยากมา ค่ะพี่น้องค่ะจังไดมาเช็คอินตลาดเปงจานให้ได้เด้อค่ะ ดีหลาย ไปปะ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 เดี๋ยวฝนสิตกก่อนเนาะ ยายลีบุญหลายสายเงาเด้อปีนี้อายุ 84 ปีแล้ว ยังอยากเป็นสาวซ้ำน้อยหาเลาะอยู่คุณพี่น้องหลายหลาย ไปย้ายเบิ่งค่ะจังใดขอจบการนั้น พาพี่น้องเที่ยวซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะจังใดดูแลสุขภาพเด้อค่ะบ่มีสุขภาพบ่มีเวลามาบ่ได้เด้อค่ะจังใดก็ดูแลสุขภาพกันเด้อผู้ดักเข้าของหลายๆซ้ำนี่ล่ะเนาะยายลี่บ๊ายบายก่อนยายลี่หันหน้ามา เลี้ยวหา <laughs> เลี้ยวหาของบ๊ายบาย